อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เราก็มาเล่นซีรีส์การเล่น carry อีกเหมือนเคยนะครับผมมาเลย ยิงยิงโอ้โห ก็วันนี้เรามาจับเป็นลาวิวนะครับหนึ่งใน carry ที่ค่อนข้างจะเล่นยากที่สุดในเกม อาร์ โอ วี เลยก็ว่าได้นะเออมันเล่นยากยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับผมก็ตัวละครอย่างลาวิวนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างยิงเบามากนะครับต้นเกมนี่คือ ต้นเกมคือไม่มี damage อะเอาง่ายๆนะครับดูอ่ะดูผมยิง ยิงยิงไปเดยิงไปเดยิงไปเดไม่เข้าเลยเห็นไหมไม่เข้าเลยนะเห็นไหม มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแบบ เบานะครับแต่ว่าถ้าเล่นได้ถึงท้ายเกมก็คือจะเก่งมากนะเออเพราะว่ามีตัวในเรื่องของ skill ที่จะต้านทุกอย่างนะครับ ซี ซี ทุกอย่างสตรง stun นะครับทำให้ตัวมันเป็นตัวละครที่ ไม่ได้โดนล้วงง่ายขนาดนั้นนะเออก็ มาดูกันครับว่าแนวทางการเล่นมันจะเป็นประมาณไหนนะน้องๆส่วนเกมนี้เราก็ชนเกมเอ้ยชนเกมอะไรชนเลนกับเอลสุนะครับผมก็ค่อนข้างจะสบายนิดนึงนะแต่ว่าเราก็อย่าไป trade มากนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขามีโรมมิ่งเป็นมาลอดด้วยนะทุกคนคือมาลอดเนี่ยเป็นตัวละครที่ ปาดแรงเออทุกคนรู้อยู่แล้วแม่งปาดแรงนะครับและตัวลาวิวนี่มันต้องคุกวงในนะแต่ตอนนี้ผมจะมาเน้นแบบไม่ต้องคุกมากนะครับเพราะว่าเราจะออก item ใหม่นะจะเป็น item ที่ช่วยเสริมระยะในการยิงให้มันไกลเอ้ยเฮียละ เฮียละไงมาเด กูยิงติศาสตร์ไปดิโอเคเพื่อนยังไงอะ ยังไงอะแล้วไงอะเฮ้ยแล้วไงไม่รู้นะครับผมแล้วไกลปูกูไปครับผมตอนนี้โอ้โหจังหวะนี้แม่งไล่กูสุดนะโอเคเพนเก็บซากมาได้นะครับน้องๆได้เอลสุมานะ เฮ้ยเวอร์ละอันนี้เวอร์ละอืม โอ้ยมาเดก็มาเดมาเดครับกูแลกกูแลกกูแลกอุ้ยโอ้โห โอเคไม่เป็นไรนะอย่างน้อยได้ฆ่ามาตัวหนึ่งเพราะผมนึกว่าจะไม่ตายนะเนี่ยมาหลอดแม่งแก้ทางผมจัดเลยเพราะว่าแบบมันปาดไกลอะนะผมต้องวิ่งเข้าไปตีนะครับถ้ามันล็อกหัวผมนี่ไม่รอดอยู่แล้วนะโอเคครับผมเราก็เก็บ stack กับทางด้านของนกไปก่อนนะเหมือนการเล่นแวนนะครับเก็บ stack ไปเรื่อยๆเอ้ยเอลสุมาเดซอยซอยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาหลอดโดดนะจริงๆเนี่ยตอนนี้ฝั่งตรงข้ามซีซีก็ค่อนข้างจะมีนะครับแต่ว่า เราควรจะกดกับตัวที่มันจะจ้องจะเล่นเรานะโอเคครับจังหวะนี้เรายิงไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูดิเห็นปะ ยิงเฮ้ย flick ออกเลยดีกว่า แหมกะจะเอา trade เอาให้เขาตายแล้ว flick หนีนะทุกคน คือเนี่ยเห็นว่าอย่างที่ผมบอกนะคือมาหลอดมันเป็นตัวที่แบบ มันทีเล่นทีจริงอ่ะมันหนีปุ๊บแล้วมันก็กลับมาปาดเราอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างจะ เล่นยากอยู่ในระดับหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้ roam เขาน่าจะเป็นงานเลยนะโอเคไม่เป็นไรนะเราก็อยู่หลังบ้านไปนะครับโอ้โหไอ้นั่นมันแหวนมานะครับบีแจนนะบีแจนผมยังไม่เคยเล่นเลยนะบีแจนอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่หนุกอ่ะเออ มันอาจจะแหวนมันก็ได้แต่ว่าผมนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะโอ้ยเอสุยิงมาไม่โดนใครหรอกครับน้องโอเคครับต้นเกมก็อย่างที่เคยพูดไปหลายๆคลิปนะครับผมว่าเวลาเล่น carry นะมันไม่มีอะไรมากนะมันค่อนข้างจะต้องยืนเลนไปนะครับถ้าเราโดนกดเราก็ควรยืนหลังป้อมนะยืนห่างๆอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยการที่เราไปยืนแหลมไปเอ้ย ถ้าเรายืนแหลมไปเราอาจจะโดนปิดหลังได้นะครับถ้าเราอยู่ตรงนี้เขาจะปิดเราไม่ได้นะถึงเขาจะปิดเราได้เราอาจจะมี flicker โดดเข้าป้อมสองอะไรเงี้ยนะครับอาจจะรอดได้นะโหแต่ว่าป้อม ป้อมนี้ผมว่าน่าอาจจะต้องเสียนะเพราะว่าสี่นาทีแล้วด้วยนะครับ เคลียร์ได้อยู่มั้ง แต่ผมไม่มี flick ก็ผมไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ มาเลย อุ้ยอุ้ยเอสุก็จะซูมผมอย่างเดียวนะน้อง ไม่เป็นไรเราเคลียร์ creep ไปโอเคครับเคลียร์ได้อยู่นะ แจ๋วน้องๆเราเรียกมาละเราเรียกมาเติมละ โอเคมีไฟหรือเปล่าจังหวะนี้ ค่อยๆเล่นไปนะครับเอลสูนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับต้นเกมนะตัวละครมันค่อนข้างอ่อนนะครับยิงเบามากนะเล่นยังไงก็ต้องเล่นให้ถึง late นะครับการที่เราจะเล่นลาวิวให้เกิดได้คือยังไงต้อง late game เท่านั้นนะ ส่วนใหญ่เอ้ยเอ้ยเชี่ยเนี่ยมาดิโดดพี่ไม่ติดหรอกครับน้อง เพราะพี่มี skill สองครับเฮ้ยเราเลี้ยวก็เกินถอยดีกว่ามั้งอ่านี่เดี๋ยวก็แตกแล้วครับ เจอมาหลอดนะทำเป็นเล่นไปโอเคถอยถอยก่อนเพื่อนก็ลาวิวนะครับอย่างที่ผมพูดไปเลยนะตัวละครมันค่อนข้างจะ เล่นยากอ่ะ มันเป็นฮีโร่แบบ carry ปราบเซียนนะคือแบบว่าถ้าคุณฟาร์มไม่เป็นฟาร์มไม่เก่งเนี่ยคุณอาจจะแพ้ได้เลยนะครับเพราะว่ากว่ามันจะเกิดอะกว่ามันจะยิงแรงอะคือต้องช่วง late game item ต้องประมาณสามชิ้นขึ้นไปนะมันถ้าเทียบกับอ่า carry ตัวอื่นอะ มันมากกว่าต้องหนึ่งชิ้นนะครับผมค่อนข้างจะแบบท้ายเกมจัดนะอุ้ยจังหวะนี้มาเดยิงยิงยิงแล้วก็ flick ยิงต่อยิงยิงอุ้ย แหมถ้าสองไม่มีนะถ้าถ้าสองผมมีผมออกเข้าป้อมไปก็น่าจะรอดอยู่นะครับโอ้โหไม่รอดเนี่ยน้องๆโอเคกูตายไปสองตัวแล้วเดี๋ยว ผมก็พยายามฟาร์มอยู่นะแต่ว่าโดนกดดันนะครับตอนนี้ แจ๋วเลยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเกมที่โดนกดนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันว่าแนวทางการเล่นเกมเวลาโดนกดเนี่ยมันควรเล่นยังไงนะครับผมโอเคอันนี้ผมไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ว่าแบบมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร feel การเล่นนะครับว่าผมเล่นประมาณนี้ประมาณนี้นะเออผมจะได้แบบ ไขข้อข้องใจนะครับเวลาเล่นพวก carry อะไรทำไมถึงมาพูดแบบว่าแนะนำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมก็เล่นได้นะครับไม่ใช่ว่าผมเล่นไม่ได้นะเออแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับทีมอะครับ ถึงคุณเล่นให้เก่งให้ตายคุณก็ยิงห้าตัวไม่ตายหรอกครับเออเอาจริง <laughs> บอกตรงนะน้องๆจัดไป เฮ้ยจังหวะนี้ได้ fight นะครับอันนี้เราอยู่ห่างๆอย่างห่วงนะ damage เรายังไม่ค่อยแรงนะครับพยายามยิงต่อไปไกลนี่ไง มาเลย โอ้ยยิงไม่เข้าเลยเห็นปะ ยิงไม่เข้าจริงๆอะคือแม่งไม่เข้าจัดๆนะครับลาวิวอย่างที่ผมบอกเลยแม่งเป็น carry แบบปราบเซียนจัดนะถ้าเล่นแบบ ใจไม่นิ่งจริงไปตายเยอะไปทำให้แบบว่าเกมมันเสียเนี่ยโอ้โหยับนะครับกว่าจะเกิดนะ late game นะครับอันนี้เราก็พยายามรับ wave ไปเลยนะครับผมพยายามรับ wave ให้ทันนะอย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับเวลาเล่น carry ถ้าโดนกดดันนะ ถ้าเราจะเป็น carry พวก carry ขาตายอย่างลาวิวอย่างเงี้ยก็ถือเป็น carry ขาตายหนึ่งตัวนะครับถึงจะมีท่าสองในการกันอะไรอย่างงี้นะเออแต่ว่าการเล่นมันมันก็ค่อนข้างที่จะแบบขาตายอ่ะมันพุ่งนู่นพุ่งนี่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้มันอ่ะฟาร์มยากนะครับตามไปรับ wave เพื่อนๆไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรแบบ โฟกัสเรื่อง wave ให้ให้มากๆนะครับว่า wave นี้มาตอนไหนเราก็ควรวิ่งไปรออะไรอย่างงี้นะจัดไปอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วตอนนี้กูจะได้ยิงไหมเนี่ยโอ้โหแม่งกลางโล่แม่งโคตรแก้ทางผมจัด โอ้โหดูเด็ก็มาดิกูเคยหวั่นที่ไหนอะแต่กูไปก่อนนะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะตายอยู่แล้วเนี่ยจากเลือดเต็มหลอดนะเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวผมจะไปเลนบนต่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อันนี้เราก็จะพยายามแบบรับ wave ไปนะเนี่ยผมก็จะวิ่งรับให้ทันรถถังเลยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ wave เนี่ยสำคัญอย่างที่ผมบอกนะพวก carry ขาตายเนี่ยเวลาโดนกดดันอ่ะมันจะเล่นยากกว่า carry อ่ามี mobility ในการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับเพราะว่ามันจะรับ wave ไม่ทันนี่แหละปัญหาของมันนะเออเพราะฉะนั้นแก้แก้ทางง่ายๆแก้ปัญหาตรงนี้ง่ายๆคือเราพยายามแบบ มอง map ดีๆนะครับว่า creep เรามันอยู่ตรงไหนแล้วและ creep ฝั่งตรงข้ามจะอยู่ตรงไหนนะ เราพยายามวิ่งไปรับให้ทันนะครับไปกับเพื่อนก็ได้นะเพราะว่าไปคนเดียวเวลาโดนกดดันมันก็อาจจะโดนปิดโดนดักได้นะครับต้องพยายามอย่าแหลมนะเออจัดไปก็ต้องเคลียร์หลังป้อมไปนะครับจังหวะนี้ ได้เล่นนะเพราะผมมีของสองชิ้นละกดท่าสองไปยิงซอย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 มาเด flicker โยกมาเดแตกหนึ่งนะ มาเดครับได้ยิงละแตกสอง แตกสามเออเฮียกูได้สวนสักที ก็มาดิเออแตกสี่นะครับผมเก็บไปสี่ตัวฝั่งตรงข้ามนะแต่ผมได้ตัวเดียวเองอะ <laughs> เก็บไปสี่นะแต่ assist มันล่อมาเจ็ดตัวแล้วนะเออก็ลาวิวมันเป็นตัวละครประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะ damage มันเบามันเบามากนะครับต้นเกมนะมันถึงเป็น carry ที่ค่อนข้างจะปราบเซียนสำหรับผมนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะเพราะว่ามันเบามันทำให้มันไม่ไม่สามารถฆ่าได้เนี่ยแหละมันเลยแบบเป็น carry ที่ค่อนข้างจะต้องใช้เงินในช่วงท้ายเกมเป็นหลักนะครับตัวมันต้นเกมค่อนข้างจะอ่อนแต่ถ้าตาไหนแบบ snowball ได้ต้นเกมก็อารมณ์เหมือนคาเฟนี่อ่ะเออแค่นั้นแหละนะครับประมาณแบบประมาณเดียวกันถ้าต้นเกมเกิดก็คือเล่นได้ยันท้ายเกมแน่นอนโอเคผมตอนนี้ก็ได้ item ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบอกเลยยิงโคตรไกลนะครับ เล่นลาวิวนี่ต้องใช้นะตานี้คือต้องใช้เลยนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมโดนเนี่ยมาหลอดแม่งรอปาดผมเนี่ยมันรอล็อกหัวผมเลยนะแม่งเล่นอย่างกับเป็น assassin นะครับแม่งรอปาดผมคนเดียว <laughs> ไอ้เวนโอเคครับจัดไป ฟาร์มไปก่อนครับ creep เราเอาได้ก็เอานะเราพยายามเล่นกับเพื่อนไปนะครับเฮ้ยแต่นี่ผมว่าน่าจะถอยดีกว่ามั้ง เอาดิกด item ใหม่ดูยิงโคตรไกล ulti ไปได้สักตัวไหม เออเออเออโอเคครับผมได้ค่านะมาดิเอาดิ เอามาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮียฟอร์เรนมากูไปละ ช้างอย่ามาทางกูเออเฮ้ยเพนไปทำไมอ่ะเพื่อนนี่ตายดิครับเพน เข้าไปแบบไม่มี ulti นะ ก็แตกสิครับน้อง โอเคครับอันนี้เราก็ต้องปล่อยป้อมนะเพื่อนเราตายสี่ ฝั่งนู้นตายตัวเดียวนะ โอ้ยสะอึกไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมโอเคจัดไป ตอนนี้ก็มีของแล้วทุกคนก็คือเล่นได้แล้วนะครับต่อไปก็จะขึ้นเป็น Morning Star มาเลยนะก็ต้องต้องการเจาะเกราะแล้วนะครับมี item ในการยิงคียิงเร็วนะมาเลยจอย กด item ใหม่ไปวิ่งวิ่งไวก่อนนะจอยนี้ซอยซอย มาเดเออโอ้โหแม่งกว่ากูจะยิงตายนะ มาเดครับน้องโอ้โหและตอนนี้มาหลอดไม่ได้สาย full damage เท่าไหร่นะครับก็เป็นตัวที่อึดพอสมควรนะสำหรับลาวิวในตอนนี้นะครับผมเพราะว่าเราไม่มีของไง โอเคครับตอนนี้การเงินเราค่อนข้างกลับมาแล้วนะรวยที่สุดในทีมนะครับตอนนี้แล้วก็มี score kill สี่ตัวแล้วนะ คือถ้าจะเล่นให้แบบเกิดง่ายๆคือพยายามเล่นต้องได้ค่าแน่ๆสักตัวสองตัวนะครับช่วงต้นเกมนะมันจะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับผมโอเคจัดไปเฮ้ยจังหวะนี้เพื่อน เอา dark เอา dark ไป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  ฝั่งนู้นใต้สองนะครับแล้วก็อยู่ล่างอยู่กลางอีกตัวนะครับผมจัดไปครับอันนี้น่าจะได้ชิวๆน้องๆ โอเคผมได้ด้วย ผมได้เฉย <laughs> โอเคครับผมก็ตอนนี้น่าจะเกิดแน่ๆนะ น่าจะได้ยิงนะครับแพ้ชนะอีกเรื่องนะ <laughs> ก็เป็นตัวละครที่ถือว่าอย่างที่ผมบอกถือว่าเล่นยากเลยนะครับสำหรับผมนะนี่สำหรับผมนะคนอื่นอาจจะเล่นง่ายวันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าแม่งเล่นโคตรยากนะลาวิวนะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมมองว่าเกิดยากที่สุดในเกม อาร์ โอ วี แล้วนะครับ เพราะว่ามันอย่างเงี้ยแหละตัวละครมันนะ ถ้าเล่นตัวละครอย่างแบบลาวิวอย่างเงี้ย ส่วนตัวแบบ เล่นอ่ะ กระต่ายอะไรอย่างงี้น่าจะดูง่ายกว่านะครับ <laughs> คืออย่างด้วยความที่มันเบาอ่ะเออมันเลยเล่นยากนั่นแหละนะครับแล้วมันก็ต้องรอ item แบบ damage ช่วงท้ายเกมเป็นหลักนะครับจัดไปอันนี้เราก็พยายามเล่นกับเพื่อนไปนะตอนนี้เป็นช้างด้วยนะช้างก็กันอะไรเราไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะไม่มีซีซีอะไรนะครับ จัดไปครับน้องๆอันนี้เราก็มาเอามังกรตัวนี้แล้วกันนะเก็บ object ไปสองตัวแล้วกัน เพราะว่ายังไงมันก็ขึ้นบ้านไม่ได้อยู่แล้วนะครับ จัดไปพอดักดักผมปล่อยมาล่างนะ ตอนนี้ item ใหม่ก็ค่อนข้างช่วยเราได้เยอะนะครับในการยิงเพราะว่าเราต้องอยู่ไกลๆนะมาหลอดมันป่าทีก็แบบครึ่งวงแล้วอ่ะ โอเคครับ แต่ตอนนี้แม่งแบบดีแลกแก้ทางเราจัดนะ มาดิ เอาดิครับอันนี้เรากด item ใหม่ยิงอยู่ไกลๆนะเดี๋ยวเรากดมากดละยิงโอ้โหแตกหนึ่ง มาดิเออแตกสอง อุ้ยโอ้โห ผมโดนดีแลกแม่ง stun รัวๆนะเพื่อนเออสวย เอ้าดีแลกยังไม่ตายเหรอวะแม่ง flicker หนีกูนึกว่าแม่งตายโอ้ เฮ้ยเอาเพนถอยดิ โอ้โหดักงี้ ดักอย่างนี้ ก็หวานเจี๊ยบสิครับ มึงบ้าหรือเปล่าน้อง โอ้โหไปดักฟอร์เรน full tank นะครับดูดิดูของฟอร์เรนนี่โอ้ตายเลยนะครับน้องเฮ้ยให้เพื่อนมึงจะ fight กันเหรอผมไปตี dark กับเพื่อนก่อนแล้วกันนะเพนมันตีนานแล้วเดี๋ยวแม่งตายแล้วแม่งบ่น โอเค โอ้จริงๆถ้าเพื่อนมาสักตัวหนึ่งนะแพนดงแพนด้านะครับน่าจะได้ dark ไปแล้วนะ โอ้โหผมว่าดูทรงแล้วน่าจะเสีย dark ละ โอ้โหอย่างนี้ก็เอ้ยมาเด แล้วไงล่ะกูยิงถึงอะโอ้โหไม่ถึงอะ โอ้เยอะเกินเยอะเกินมีเกาะด้วยนะไม่ไหวไม่ไหว กูเพนมีบ่นนะตอนนี้ ไม่ยอมมากันนะครับแต่จริงๆเพนก็ไม่น่าเปิดด้วยแหละเอาจริงๆอ่ะเพราะว่ายังไงมันตีคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้วเป็นเพนนะครับไม่มีดูดลงดูดเลือดอะไรไม่มาโซนวะนี่ คือจริงๆผมผมก็มองว่าเพื่อนก็ไม่ได้ผิดนะแต่ว่าเพนก็ไม่น่าเปิดอ่ะนะ พอเปิดมันก็ไม่ได้อยู่แล้วว่าเพนมันเปิดอ่ะ ไปทำไมล่าง ก็ตามนั้นนะครับผมโอ้โหน่าจะแพ้ปะเนี่ย ไม่เป็นไรนะถ้าเราได้ยิงก็ค่อนข้างเล่นได้เอ้ยโอ้โหนี่มันจะเอาผมอย่างเดียวเลยวะโอ้โห เฮียเกือบตายนะนี่ขนาดผมแบบเลือดเต็มหลอดนะเนี่ย คือมันล็อกหัวผมแล้วเห็นว่าฝั่งตรงข้ามอะทั้งมาหลอดทั้งไอ้บีแจนอะมันล็อกหัวผมเลยนะ โอเคอย่างอย่างน้อยฝั่งตรงข้ามตายสามนะครับ ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามจบเราไม่ได้แน่นอนนะ อันนี้เราเคลียร์ vanguard ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจังหวะนี้น่าจะได้สวนนะครับเดี๋ยวผมออกตายเกิดอีกชิ้นหนึ่งนะ ก็จะ full damage แล้วนะครับ แต่ตอนนี้จริงๆเราก็ยิงเข้าทุกตัวแหละ แต่อยู่ที่ว่าเราจะได้ยิงไหมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามค่อนข้างอึดเลยนะครับอย่างเช่นมาหลอดด้วยนะ มาหลอดมันอึดแล้วมันแบบทีเล่นทีจริงอย่างที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวมันปาดซ้ายปาดขวาวิ่งหนีปาดสวนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันค่อนข้างจะตามยากนะครับพยายามเล่นอยู่ห่างๆไกลๆไปนะเออเพราะว่าเรามี item ใหม่นะครับแล้วเราก็รอใช้ในจังหวะที่แบบสำคัญสำคัญแล้วกันนะน้องๆ ตอนนี้ผมก็ออกเป็นกรงเล็บเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยชอบแบบสลิกสติงเท่าไหร่นะมันมันมีต้านซีซีก็จริงแต่มันผมมองว่ามันยิงไม่เร็วอ่ะผมชอบยิงเร็วๆนะ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนถนัดนะครับ ก็มาดิ โอเคครับเล่นตรงนี้ไปนะเฮ้ยมาละ โอ้โหแล้วมันเอาสุด โอเคสวย รอ skill สองให้มาหลอดนะนี่ไงมาหลอดโดดละมาดิ ยิงฟรีอยู่นะ เฮ้ยเอาดิเฮ้ยสวยนะอันนี้ผมได้ยิงฟรีนะเออเอาดิเฮ้ยโอ้โหช้างอย่ามาทางนี้ดิโอ้โหเกือบตาย โอเคแตกสามแตกสามเออ โอ้โห กูเกือบตายเพราะช้าง ไอ้ช้างมันเหมือนจะวิ่งมากันผมนะแต่จริงๆไม่ใช่นะมันพาตีนมาหาผมนะจริงๆอ่ะเฮ้ยเอาดิปิดหน้ามัน บึ้มนี่ไงเออเอาดิกูขอได้ปะ ไอเวนเนี่ยแม่งห้าวเหลือเกิน flicker โยกนี่ไงโอเคครับผม โอ้โหเกือบแพ้นะแม่งช้างวิ่ง วิ่งพาตีนมาหาผม มันไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบมากันผมนะเพราะมันไม่มีสตรง stun อะไรที่จะกันผมได้เว้ยถ้ามันวิ่งมาหาผมแสดงว่ามาหลอดมันก็ไล่ปาดช้างแล้วก็มาโดนผมไงเออโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่นลาวิลนะครับผมเป็นตัวละคร carry ที่เกิดยากที่สุดในเกม อาร์ โอ วี นะตัวละครปราบเซียนนะครับผมก็เล่นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าทีมเราเล่นได้ด้วยนะครับตอนนี้มันก็เลยอาจจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าทีมเราก็ไม่ได้แจกอะไรมากนะเพราะว่าถ้าทีมเราแจกมากอะผมจะเล่นยากกว่านี้เยอะนะครับแต่เนี้ยถือว่า ก็ค่อนข้างตึงนะครับเกือบแพ้เหมือนกันนะเออแต่ว่าวิธีการเล่นหลักๆก็อย่างที่ผมบอกนะครับพวก carry ขาตายนะการจะฟาร์มให้เกิดเวลาโดนกดดันเนี่ย พยายามรับ wave ให้ทันแค่นั้นพอนะครับรับ wave ทันก็คือเกิดแน่นอนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่แบบ เพื่อนๆด้วยนะโอ้โหตอนนี้ผมได้ เอ็ม วี พี ว่ะฆ่าไปแปดตัวนะก็จบไปแล้วแหละนะครับผมกับการเล่นลาวิวนะ carry ที่เกิดยากที่สุดในเกม อาร์ โอ วี เออทำไมถึงทำไมถึงพูดอย่างนี้ก็ดูเลยนะใครเคยเล่นจะรู้อยู่แล้วนะครับกว่าจะเกิดป้อมอาจจะแหกไปหมดแล้วนะครับก็เพราะต้นเกมเราไม่ได้ยิงไม่ได้ฆ่าไงเออมันเลยไม่ snowball นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะเออเกมตามด้วยแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอยากสอบถามอะไรหรืออยากให้เล่นตัวอะไรคอมเมนต์บอกกันมาใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ